โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Sol's RNG อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน part 3ก็คือ quest ของ คนที่ชื่อว่าเดฟนั่นเองนะครับ คนนี้นะ แล้วก็คุยกับเขาครับ ไงสวัสดี คุณคือใครเหรอ ผมคือ Dark Flash โอ้ฉันเข้าใจ ฉันเดฟนะ ยังไง ทำไมคุณถึงมาที่นี่ล่ะ ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน คุณจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ มันนานหรือยังที่คุณอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่มันเป็นครึ่งชีวิตของฉัน มันไม่มีที่สิ้นสุดของเวลา Hi Hey close you maybe help me finally memory find memory ค้นหาความทรงจำ ขอบคุณจริงๆ คือแอดมินมันทำดีมากเลยนะ จริงๆ โอเคนะครับ ก็ได้มาแล้ว Broken Lock โคตรเสี่ยงที่จะตกเลยนะครับตอนนี้ ต่อไปก็สุ่ม Undefined นะครับ quest แรกไม่ยากครับ <laughs> ผมบอกตรงๆ ก็สุ่มจนกว่าจะได้นะ ตอนนี้ก็สุ่มไปนะครับ ค่อนข้างง่ายนะ Undefined นะครับ โอเค quest แรกนะครับ Roll Undefined แล้วก็หา แท่ง Broken Rod นะครับ quest ที่2คือ คุยกับลามข้างบนภูเขานะครับ quest 3ก็คือสุ่ม Nautilus Stormal Poseidon Aquatic Flame Hyperball แล้วก็ Sailor นะครับ quest ที่4ทำ Red Land หา Limbo Law Book ก็คือหาหนังสือ Limbo นะครับ แล้วก็สุ่ม300,000 ครั้งใน Limbo นะ แล้วก็ได้4 Limbo Aura นะครับ quest ที่5ยังไม่รู้นะ โอเคได้แล้วนะครับ ขอบคุณนะ ฉันคิดว่า ความทรงจำบางอย่างของฉันกำลังกลับมา ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันลืม บางสิ่งที่มันไม่ดี ก็นะครับ ก็มาข้างบน อ๋อ ก็คือนี่ครับเป็นของรางวัลนะ ของรางวัล quest แรกนะครับ quest 2คือคุยกับรามข้างบนนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นฮาโลวีนนะครับ โอเค ฟิช สำเร็จ quest แล้วนะครับ Forbidden Potion Liquid เหรอ ก็คือมันจะให้สมุดสูตรทำ Forbidden Potion กับเรา Forbidden Potion คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน quest 3นี่ผมก็น่าจะได้ปล่อยยาวนะครับ ก็รอดูนะครับว่าตื่นมาตอนเช้าจะเสร็จไหม คือผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะเสร็จไหมหรอกนะ โอเคนะครับ Timeless Land นะ มิติที่เวลาหยุดนิ่ง โอ้ เข้าใจแล้ว ฉันคิดว่ามัน เป็นอะไรสักอย่างทุกอย่าง เป็นฟิต Terrible Thing Memory ความทรงจำฉัน ฉันคิดว่าฉัน ลืมมัน โอเคนะครับ ก็ได้ quest มาแล้ว นี่ก็คือ quest ที่3นะครับ สุ่มอย่างละ1ออร่า ก็น่าจะได้ปล่อยยาวนะครับ น่าจะได้ปล่อยยาวนะ quest มันยากนะ ประเด็นนะ มันไม่ใช่ว่า quest ง่ายเลยนะ อ๋อ สะพานขาดเหรอ สะพานที่เดินไปต่อได้มันขาดสินะ ก็คงจะต้องเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับนะเพราะเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่ไปดูสูตรแล้วกันนะ ไปกันเลย <sighs> นี่นะครับมันก็จะเป็นสูตรนะครับ สูตรครับ อยู่ไหนอะ Fish <laughs> โอเคนะครับ เป็น Forbidden Potion Liquid ก็คือสูตรในหม้อของ อ๋อ โอ้ ทำไมยามันดีแบบนี้ <laughs> มันดีเกิน 3 ชั่วโมง Forbidden เหรอ เฮ้ย <laughs> 3 ชั่วโมง จะบ้า บวก10โชค สุ่มเร็วขึ้น2เท่า ตอนนี้ 30 นาทีเหรอ โอ้โห Dark Light Off กับ Dark Light Core อ๋อ อ๋อ Dark Light Core <laughs> แหละเกม เหลี่ยมมาเนี่ย หรือเหลี่ยมอะ ไปดูครับ เดี๋ยวผมคราฟไปเยอะๆเลย ฮะ เอ๊ะ เกม กูโดนเกลียน เดินเกมเกรียนแล้วนะครับ คือ ใช้ได้แค่ไบโอมนั้น เอ้ย จะบ้าตาย โอเค ช่างมัน งั้นก็ช่างมันนะ ไม่เป็นไร แต่บางทีก็น่าเสียดายนะครับ ก็ช่างมันก็แล้วกัน เฮ้ย ก็เปิดสู่มอล่ายาวๆครับทีนี้ ก็ไว้เจอกันครับ ฮัลโหล test test โอเค ก็เราก็ผ่านกันมานานนับนะ คลิปนี้ ในที่สุดผมก็ได้ออร่านี้มาแล้ว Hyper Wall นั่นเอง ในที่สุดก็ได้มันมา คือผมรอโคตรนานนะ ไอคลิปล่าสุดนี้ก็อัดวันก่อนนู้นนะ ก็หลายวันแล้วนะครับ แต่ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วเป็น Hyper Wall quest ที่ 3 เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ป่ะ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันนะครับ รอเดี๋ยวผมคงจะได้แบ่ง phase คลิปเป็น2 phase นะครับ ก็คือ คลิป phase คลิป3 phase 1ก็คือคลิปนี้ต่อกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปส่ง quest 1ถึง3นะ ส่วน4ถึง5แล้วก็จะมีวิธีเอาออร่าใหม่อย่างอีเดนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปเฟส2แล้วกัน นะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปที่จะอันนี้นะครับ ผมก็จะลงก่อนแล้วกันนะ ก็อันนี้เอาอวตารผมนี่แหละ ไม่มีอะไร ก็ไปเปลี่ยนอวตารมา sorry ฉันไม่สามารถตอบรับมันได้ ยอมรับมันได้ เราได้ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็มารับ quest ใหม่ คุณเห็นบางสิ่งที่กำลังมา จากที่นี่ไหม คุณโอเคกับมัน ฉัน หรือว่าคุณต้องการเช็คมันเพื่อฉัน ขอโทษ ฉันอยู่ที่นี่นานเกินไปมากกว่าคุณ แต่ฉันจะถามคุณว่า โอเค ได้รับ quest 4 มา The Timeless Land ก็คือไฟล์ Limber แล้วก็สุ่ม 4 ออร่า สุ่ม 300,000 ครั้งในลิมโบกับหาสมุด โอเค หาสมุดนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปหาสมุดกันแบบเร็วๆนะครับ ก็ fast forward ภาพแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในถ้ำกันแล้วนะครับ ก็ ที่ที่ไอสิ่งนั้นมันอยู่ ก็คือสมุดของ ลิมโบนะครับ สมุดของลิมโบก็คือตามผมมานะ เดินมาทางนี้นะครับ ลัดเลาะฝั่งนี้มานะครับ วิธีนี้จะมาได้เฉพาะคนที่มีออร่าที่สามารถ teleport ได้นะครับ ก็คือ Arcane นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ Arcane หรอกนะครับ แต่ว่าคนผู้เล่นใหม่ก็ไปโดดนะครับ โดดโคตรยากบอกเลย แต่ผมมีนี่นะครับ เป็น Blossom Frozen นะครับ ก็ต้อง ใช้Arcane Dark นะครับ โอเค แล้วก็เก็บนะครับ โอเค พอเก็บเสร็จเราก็จะได้ quest นี้นะ แล้วก็เหลือ 300,000 ครั้งใน Limbo นะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำ quest ก่อนอ๋อใช่ ลืมบอกไออันนี้นะครับ ถ้าอยากได้อันนี้เพื่อ warp ไป Limbo ง่ายๆต้องมารับ achievement ก่อนนะ อยู่นี่นะครับ จะเป็นอันนี้รับ achievement มานะครับ โอเค ก็ได้มาก็กดปุ๊บ ก็จะ teleport ไป Limbo อัตโนมัติ โอเคนะครับอ๋อลืมบอกสีออร่าที่หาได้ใน Limbo จะมีอันแรกเป็น Nothing นะครับ ก็คือ1ใน1นะ ก็สุ่มได้ง่ายๆเลยนะครับ อันที่2จะเป็น Raven นะครับ ซึ่งหาในนี้ก็ง่ายเหมือนไม่ง่ายอ่ะ1ใน300,000นะครับ อันที่2จะเป็น Undefined นะครับ1ใน 1,111 นะ ก็ในนี้ก็อารมณ์เหมือนนูนะครับ ง่ายนะ อันนี้ก็จะเป็น1ใน 9,900 นะครับ Nihility นะ มีสีออร่านี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปเฟส2ครับ part 3เฟส2นะครับ โอเค ไปละจู้